ใครที่กำลังมองหาร้านขาย ไอ ดี LINE Rangers สวยๆนะครับซื้อไปพร้อมปั้นเล่นได้เลยนะครับขอแนะนำนะครับร้าน Sato Shop นะครับจะมี ไอ ดี ไก่ป้ายเหลืองนะครับที่มีตัวละครสวยๆนะครับพร้อมปั้นเล่นไปได้เลยนะครับเยอะแยะไปหมดเลยสามารถมาเลือกซื้อกันได้เลยนะครับแล้วก็จะมี ไอ ดี ป้ายเหลืองโคตรสวยนะครับที่มีตัวละครสวยๆอะป้ายเหลืองที่มีตัวแจ่มๆที่หลายคนหากันนะฮะนี่ครับมีตัวนี้คู่กับตัวนี้ตัวนี้คู่กับตัวนี้เยอะไปหมดเลยนะครับแล้วก็จะมี ไอ ดี ป้ายเหลืองพร้อมเล่นนะครับที่ซื้อไปเนี่ยพร้อมเล่นเลยนะครับนี่ฮะซื้อไปพร้อมเล่นได้เลยบอกได้เลยว่าแบบซื้อไปพร้อมเล่นมีทั้งกบมีทั้งเกียร์นะครับอ่าพร้อมเล่นได้เลยนะครับใครที่สนใจก็สามารถทักแฟนเพจ Sato Shop ไปได้เลยนะครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC คลิปนี้นะครับผมจะมาทดสอบนะฮะหรือว่าพิสูจน์นะครับทางด้านสูตรนะฮะ <laughs> สูตรในการเปิดกาชาให้ได้ Ranger ตัว collabo ในเดือนนี้นะครับก็อ่าเมื่อวานผมได้ลองนะครับเป็นอาแวมมอนอ่าแวมไอแวมไพร์อ่ะร่าง hyper นะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาพิสูจน์เราจะไม่ได้เปิดกัน ไอ ดี เดียวนะครับเราจะเปิดกันหลาย ไอ ดี นะครับจะไปดูเลยว่าเฮ้ยผมใช้เนี่ยหน้าเข้าเกมเป็นแวมมอนร่าง hyper นะครับจะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสนะฮะผมใช้คำว่ามีโอกาสแล้วกันไม่เอาชัวร์นะครับเผื่อบางคนไปทำตามแล้วไม่ได้นะฮะเออมีโอกาสทำให้เราได้ตัว collabo เดือนนี้มากขึ้นนะฮะเป็นคู่เทพตัวไทจิกับยามาโตะจริงไหมเดี๋ยวมาทดสอบกันนะฮะก่อนอื่นผมขอรีหาให้เจอแวมมอนร่าง hyper ก่อนนะครับอันนี้เป็นแวมมอนร่าง ultra เราไม่เอาเราเอาร่างสีม่วงไปครับเรียบร้อยนะครับหลังจากที่ผมเสียเวลานะครับในการรีหาแวมมอนนะร่าง hyper ห้านาทีเลยมั้งนะครับเสียเวลาในการรีหานะฮะก็เข้ามาเป็นร่างนี้แหละเดี๋ยวมาทดสอบกันนะครับว่าออกจริงหรือเปล่านะครับอ่าอันนี้เราอยู่กันใน ไอ ดี ป้ายเหลือง <laughs> นะครับ ไอ ดี ป้ายเหลืองดองบี้กับตัวกาชานะฮะก็ ไอ ดี นี้ผมก็มาปั้นเล่นนะฮะช่วงนี้ไม่มีอะไรทำ <laughs> กล่าวว่ามาปั้นเล่นนะฮะเออเดี๋ยวเราไปเปิด ไอ ดี อื่นกันด้วยไม่ต้องกลัวนะครับก็เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าได้จริงหรือเปล่านะครับก็มาเริ่มกันที่ ไอ ดี นี้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูว่าจะออกไหมนะครับแวมมอนนะ hyper ร่าง hyper นะครับมีตั๋วอยู่หนึ่งร้อยเจ็ดใบนะครับซึ่งเราสามารถหาเพิ่มได้อีกนิดนึงนะตรงภารกิจตรงเนี้ยนะครับเออเราเราสามารถหาเพิ่มได้อ่าผมจะหาเพิ่มตรงไหนดีมันต้องทำ quest เนาะอ่ะไม่เป็นไรเปิดเท่าที่มีก็แล้วกันเนาะหนึ่งร้อยเจ็ดใบนะครับอ่ะเหลือยี่สิบเอ็ดชั่วโมงนะครับตู้จะไปนะครับก็ไม่ต้องกลัวนะครับถ้าใครแบบมาดูคลิปนี้แล้วเอ้ยตู้คู่เทพไปแล้วนะครับก็รอนะครับเดี๋ยวก็กลับมาให้เปิดใหม่อีกทีนึงน่าจะประมาณช่วงกลางเดือนนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีการโยกไงแบบตัวไทจิไปจับกับตัวน้องคู่รองบ้างอ่า ตัวยามาโตะไปจับกับไอตัวคู่รองนะฮะเขาจะโยกกันไปมาแล้วก็จะไปจับคู่เทพอีกทีนึงก็ประมาณกลางเดือนแล้วก็ปลายเดือนน่าจะประมาณสามรอบนะตู้คู่เทพอ่ะให้เปิดกัน อ่าถ้าหมดตู้นี้ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับก็ยังมีให้เปิดอ่ะมาหน่อยนะเอาออกหน่อยมาอยากเห็นนะครับ เออ แวมมอนนะครับเสียเวลาในการเข้าเกมเกือบห้านาที จะมาไหมไทจิกับแวมมอนนะฮะโอ้โห หมูครับ อลิสขาล็อก โอ้โหมูลมือปืน อ่าเลือดน้ำแข็งแซลลี่ รสแอปเปิ้ล โอ้โหโคนี่แชมเปญ ลูกเสือเมอรี่ โอ้โหล็อกเก็ตนะฮะ <laughs> ไม่มาเลยนะอันนี้เราเปิดกันรัวๆเลยนะครับไม่ออกเลยนะอ่ะมาต่อ ลุยต่อนะลุยต่อนะอ่ะมา ไทจิกับตัวยามาโตะอ่ะมา ดูดิว่าจะมาไหมอยากรู้เหมือนกันนะฮะ เออ มาไทจิเอาไทจิกับยามาโตะเลยนะคู่กันเลยนะ โอ้โหแอปเปิลนะ เอามา แมวกวัก โอ้โหฮันนี่บูแข็งแกร่ง โอ้ยโกยแชมเปญออกมาทำไม เอาไป โอ้โคนี่ อืมมาทำไมครับโคนี่นักร้องไม่ต้องการอ่ะเราต้องการโคลาโบครับ ฟองสบู่โคนี่ อ่ากาลาสีครับ โอ้โหนาวิกโยธิน เอ้ย ยามาโตะมา เออเอาดีนะยามาโตะมาอ่ะเหลืออีกประมาณสิบใบเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ ไทจิไหมอ่า ยามาโตะออกครับผมสุดยอดนะลุย ลุยกันต่อ มา สิบใบไทจิออกป่ะมา ไทจิ ไทจิ โอ้โห มูลจุดฟ้านะมาแล้วนะครับคลิปนี้นะเข้าเกมเป็นแวมมอนไฮเปอร์นะฮะเออ มาครับ มา มา ไทจิ ออกไหม โอ้โหไม่มานะฮะอ่ะเรียบร้อย ไทจิไม่ออกนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะก็ อ่า ผมขาดไทจิอ่ะอยากได้ไทจิ <laughs> เดี๋ยวไปลุยกันต่อนะครับก็เดี๋ยว ไอ ดี นี้ผมจะปั้นนะครับปั้นมาเล่นนะไม่ได้ดองป้ายเหลืองนะครับกะว่าจะปั้นมาเล่นในเดือนเนี้ยมาลองเล่นดูนะครับสนุกสนุกเก็บบี้ไปนะครับก็เดี๋ยวเปิดหาไทจิกันอีกไปเจอกัน ไอ ดี ต่อไปเลยครับผมไปเรียบร้อยนะครับ ไอ ดี ที่สองนะครับเข้าเกมเป็นร่าง hyper แล้วนะครับแวมมอน อ่า ไอ ดี แรกนะครับ ไอ ดี ดองป้ายเหลืองได้เป็นยามาโตะไปนะครับเดี๋ยวมาดูวันนี้ว่าจะได้เป็นอะไรนะครับอ่า ไอ ดี นี้ก็อยากได้ไทจิเพราะว่ายามาโตะออกมาแล้ว <laughs> แต่ก็ไม่รู้ว่าใช้สูตรนี้ยามาโตะจะออกมาหรือเปล่านะครับเราไม่ต้องการยามาโตะต้องการไทจินะครับ เออเอามาเดี๋ยวมาดูกันว่าได้ไทจิหรือเปล่านะ อ่าเพราะมียามาโตะแล้วนี่ครับไม่ต้องการแล้วนะต้องการไทจิเอามา มีตั๋วอยู่สี่สิบห้าใบ นะครับเออไทจิจะออกไหมเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่า ไอ ดี เพื่อนฝากเล่นนะครับอ่า ไอ ดี เพื่อนฝากเล่นอันนี้เป็นเพื่อนฝากเล่น ไอ ดี สองเนาะ ไอ ดี หลัก ไอ ดี เพื่อนฝากเล่น ไอ ดี แรกนี่ ชากะเก้าดาวแม็กไปละนะครับลูเดียสเก้าดาวแม็กไปแล้วนะครับโอ้โหมาถึงก็เตี่ยวหุ้ยนะ อยากได้ไทจินะครับเดี๋ยวมาดูดิว่าไทจิจะออกไหมไอแวมมอนร่าง hyper หรือว่าจะออกแต่ยามาโตะก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เอออ่ะมา โอ้โห แดเนียลนะครับมาทำไม โกแชมเปญ โอ้โหแมวกวักครับ ผ้าคลุมชมพู แมกกาซีน โอ้โหปู่โลหิต <laughs> ไม่มาเลยครับผมนะเอาไปอีกสองรอบครับ โอ้โหเงียบกริบเลยฮะทุกคน เงียบกริบเลย อ่ะต่อ มา ไทจิ โอ้โหฟองสบู่อ่ะไทจิมา โอ้บัลเล่อ่ะห้าสิบรูบี้ไทจิ โอ้เรียบร้อยครับไม่มานะสำหรับ ไอ ดี อ่าเพื่อนฝากเล่นนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับเข้าเป็นแวมมอนร่าง hyper เหมือนเดิมเลยนะครับอ่าในคลิปนี้จะทดสอบแต่แวมมอนร่าง hyper นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าผลจะเป็นยังไงนะครับอันนี้อยู่กันใน ไอ ดี หนึ่งนะ ไอ ดี หนึ่งนะฮะไม่รู้ว่ามีตั๋วกาชาเยอะหรือเปล่า <laughs> เอออยากได้เหมือนกันนะไทจิอ่าอยากได้ไทจิมีตั๋วยี่สิบห้าใบอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าออกหรือไม่ออกนะครับสำหรับสูตรนี้ อ่าไปครับลุยโอ้โหรอบแรกนะครับเรือถังโอ๊กนะฮะอีกสี่รอบนะฮะ ดูกันว่าจะได้ไหมไทจิ เออไทจิเนี่ยอยากได้ไทจินะครับออกมาหน่อยไทจิ มา โอ้โหรถเข็นนะครับ กุ๊กกุ๊ก โอ้โหอัปลักษณ์ฮะ อ่ะอีกสองรอบสุดท้ายแล้วนะครับ ไอ ดี หนึ่งจะได้จับไทจิหรือเปล่าเนาะ <laughs> ไทจินะครับมา เออจะได้จับหรือเปล่า เฮ้ยทำไมมันกระตุกกระตุกนะฮะอ่ะห้าตัวสุดท้ายนะฮะ กระตุกกระตุก มา ไทจิ จะได้จับไหม มา โอ้โหเรียบร้อยนะครับไม่ได้นะฮะเดี๋ยวเราไปกันใน ไอ ดี สุดท้ายแล้วนะฮะเข้าเกมเป็นแวมมอนร่าง hyper เหมือนเดิมเลยนะครับไปครับ ไอ ดี สุดท้ายแล้วนะ ไอ ดี ที่สี่เข้าเกมเป็นแวมมอนร่าง hyper เหมือนเดิมเลยนะครับเรา test กันไปสาม ไอ ดี นะครับเราได้กัน ไอ ดี แรกเนาะยามาโตะออกนะครับแต่อีกสอง ไอ ดี เราไม่ได้เลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะอ่า ไอ ดี นี้จะได้ไหม ไอ ดี สายฟรีจริงจังนะฮะเออห่างหายไปนานนะฮะก็ยังอยู่นะครับสำหรับสายฟรีจริงจังเดี๋ยวมาเปิดหากันนะครับว่าจะได้ไหมอ่ามีตั๋วกาชาอยู่ทั้งหมดกี่ใบซัดหมดเลยครับอ่ามีอยู่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดโอ้โหหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเลยนะอ่ะมากดไอ้นี่แลกไปหรือยังเอามาอีกสามใบสิอ่าแลกไปหมดแล้วเอางั้นเปิดเท่าที่มีครับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดใบ ไอ ดี สายฟรีจริงจังนะฮะจะได้หรือเปล่านะครับเออเข้าเกมเป็นแวมมอนไฮเปอร์หนึ่งร้อยสิบเจ็ดใบนะครับมาลุ้นกันเออมาไทจิมาโอ้โหเลือดร้อนครับอยากได้ไทจินะเออขอไทจิหน่อยไทจิหน่อยอืมใบเหลืองไทจิหน่อยโอ้โหล็อกเก็ตไทจิหน่อยไทจิหน่อยโอ้โหกบเจ็ดดาว <laughs> เปิดมารัวๆนะครับไม่โผล่เลยนะฮะออกเจ็ดดาวอย่างเดียวเลยแปดดาวไม่โผล่เลยอ่ะมาลุยไทจิไทจิเออแปดดาวเริ่มมาแล้วเอ้ยไทจิไทจิโอ้โหมันต่างดาวอ่ะไทจิโอ้โหขโมยโอ้ยมูลเล่าปีมาทำไมโอ้โหไทจิโอ้โหไม่ออกครับไทจิไทจิไทจิโอ้โหไม่มาเลยโอ้ไม่มาเลยนะครับสำหรับไทจิยามาโตะก็ไม่ออกนะฮะเออเอามาไทจิไหมมาหน่อยไทจิโอ้โหประยุทธ์ครับไทจิไทจิโอ้บัลเล่ครับอ่ะไทจิมา <laughs> แมวโชคลาภอ่ะห้าตัวสุดท้ายเรียบร้อยครับออกเป็นแซลี่หมวกแดงนะฮะก็ไม่ออกนะฮะสำหรับ ไอ ดี สายฟรีจริงๆอ่ะเดี๋ยวเปิดเกียร์ดีกว่าไปอยากได้เกียร์ด้วยนะครับอ่ะสี่ร้อยรูบี้ทิ้งท้ายนะฮะก็สรุปนะครับสำหรับสูตรเข้าเกมเป็นแวมมอนไฮเปอร์นะครับเออในการเปิดนะฮะผม test ด้วยกันทั้งหมดสี่ ไอ ดี นะครับออกมาหนึ่งนะฮะซึ่งเบื้องต้นเนี่ยถามว่าสูตรนี้ใช้ได้ไหมนะฮะเอ่อคือถ้ามันเป็น <laughs> มันเป็นเทคนิคหรือว่ามันเป็นอ่าเป็นสูตรหรืออะไรสักอย่างนะผมก็อธิบายไม่ถูกถามว่าใช้ได้ไหมผมก็ต้องบอกตามตรงว่ามันมันก็ยังพิสูจน์ไม่ได้มันแล้วแต่ความเชื่อมากกว่าว่าเอ้ย เราเข้าเกมมาแบบเนี้ยเออมันมีโอกาสแบบเปิดได้ง่ายมากขึ้นนะเออเบื้องต้นมันก็คือความเชื่อนะครับว่าเออแบบเฮ้ยเราว่าเฮ้ยเข้าเกมอ่ะมันมันจะเปิดง่ายมากกว่าแต่ถ้าถามในมุมผมนะจากที่ผม test มาสี่ ไอ ดี เดี๋ยวออกมาหนึ่งอีกสามอันไม่ออกนะครับมันอาจจะเปรียบได้ว่าเอ้ยตั๋วกาชาแต่ละ ไอ ดี ที่เราเปิดเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับบวกกับระยะเวลาในการเปิดด้วยไม่เท่ากันนะฮะซึ่งมันก็ยากนะจุดนั้นเราอาจจะต้องเปิดสี่จอพร้อมกันไหมเข้าเกมไม่ได้แวมมอนไฮเปอร์มันก็ยากเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับเรื่องสูตรนะผมมองว่า อ่าแล้วแต่เราเลยดีกว่านะครับถ้าเราแบบมีความเชื่ออ่ะมันก็จะเข้าเกมเป็นตัวนี้ตัวนี้ได้ก็แล้วแต่เรานะครับมันก็จะช่วยแบบทำให้เรามั่นใจในการเปิดมากขึ้นอาจจะเป็นไปได้นะครับก็คลิปนี้มีเท่านี้นะครับสำหรับเข้าเกมเป็นแวมมอนร่างไฮเปอร์ถามว่าเปิดได้ไหมเปิดได้หนึ่ง ไอ ดี นะครับจาก สี่ ไอ ดี ก็เบื้องต้นนะแล้วแต่เราศรัทธานะครับถ้าเรามีความเชื่อเราก็อ่ะเอาเข้าเป็นตัวนี้มันก็จะช่วยทำให้เราแบบมั่นใจเออแต่ถ้าไม่ได้ก็อย่าไปเครียดนะมันก็เป็น rate กาชาเลยครับมีได้มีไม่ได้เป็นเรื่องปกตินะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับกาชาโคราโบนี้นะครับ Digimon Adventure ขอให้เปิดได้ตัวตัวละครที่ทุกคนต้องการกันนะครับลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ